มาดูโควิดกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับโควิดของโลกตอนนี้เนี่ยตัวเลขรายงาน
อ่ะไปดูสถานการณ์โควิด
หกร้อยสี่สิบแปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ คนนะที่ติดเชื้อกันทั้งโลกเสียชีวิตกันแล้ว
ค่ะ
หกล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ศพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปก็คือติดเชื้อกันทั้งโลกในวันนี้รายงานผ่านเว็บไซต์ Worldometer สามแสนแปดหมื่นหกร้อยยี่สิบสอง คนนะครับเสียชีวิต เก้าร้อยเก้าสิบหก ศพสหรัฐอเมริกาติดเชื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คนเสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบเอ็ด
ศพ
ค่ะ
นะครับฝรั่งเศส หกหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม คน
เสียชีวิตเจ็ดสิบหก
เสียชีวิต แล้วก็มาที่บราซิล
ค่ะติดเชื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เสียชีวิตหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะเกาหลีใต้ค่ะติดเชื้อ
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเก้า เสียชีวิตหกสิบสอง
ครับ
ส่วนญี่ปุ่นโอ้โหติดเชื้อพุ่งไปหลักแสนนะ
อืม แสนต่อเนื่องเลยนะญี่ปุ่นเนี่ย
อ๋อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเอ็ด นะคะเสียชีวิตหนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
แล้วก็ที่ไล่ลงมาก็ที่ไต้หวันก็ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด คนเสียชีวิตห้าสิบสามศพนะครับ
ห้าสิบสามศพ ค่ะ
อินโดนีเซียเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียชีวิตห้าสิบสี่ศพ
ค่ะ
นะครับก็
ออสเตรีย ห้าพันเก้าสิบสอง เสียชีวิตหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ชิลีเนี่ยติดเชื้อ ห้าพันสี่สิบเอ็ด เสียชีวิตหกสิบสองค่ะ
อืม
อืม